ลิงที่เขาสามมุกเนี่ยเขาไม่กินแล้วไม่กินกล้วยกันแล้วนะลูกเพชรนะซื้อขนมจากมาผมว่า ร้านนี้แม่งไม่ธรรมดานะ ให้เยอะมากดูดิ ขนมจากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแกะแล้วนะเมื่อก่อนต้องแกะ นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแกะ อะไรเนี่ยนี่คืออะไร นี่คืออะไร สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะฮะสู่ช่องตุ้มเม้งลุงป้อมยามนะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ฮะผมอยู่กับลูกสาวชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อลูกเพชรนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปโรงเรียนแม่กันค่ะ
<laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวเหรอไปโรงเรียนแม่แล้วเราต้องไปไหนกันอีก
ไปทะเล
ไปทะเล ไปทะเลไปทำไม
ไม่มีที่ตักทราย
ไปทะเลไม่มีที่ตักทรายนะฮะก็ ช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าทะเลเปิดแล้วนะครับก็พาลูกเพชรไปสัมผัสบรรยากาศ อะไร ทะเล แต่แต่นี่แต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 ่นี่แต่พูดเองด้วยเร็ว แต่ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะฮะความสนุกสนานอยู่ที่ทะเล เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
คุณแม่
เดี๋ยวเจอกันที่ทะเลนะ ผู้ชมฮะ ซื้อขนมจากมาผมว่า ร้านนี้แม่งไม่ธรรมดานะ ให้เยอะมากดูดิ กล่องละ50เองขนมจากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแกะแล้วนะเมื่อก่อนต้องแกะ นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแกะ อะไรเนี่ยนี่คืออะไร นี่คืออะไร มันหนุนให้มันดูเยอะ ถ้าออกไป มันก็เยอะนี่เราจะยัดนี่คือเพื่ออะไรเป็นการขายของเขาเอาหยวนหยวนหยวน50 บาทถูกนะฮะ ไม่ต้องแกะเองด้วย อร่อยมาก เอาละฮะตอนนี้นะถึงทะเลเรียบร้อยยังไม่ถึงกำลังจะถึงทะเลนะแต่ว่าลูกเพชรอะแวะซื้อของซื้ออะไรบ้างลูกเพชรโชว์
ทราย
ที่ตักทรายแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปสนุกสนานกันในทะเลดูดิว่าลูกเพชรเนี่ยจะไปทำอะไรในทะเลนอกจากไปเล่นน้ำทะเลแล้วจะไปสร้างอะไรไปอีกมีอะไรบ้างในนี้มีปลาโลมามีที่ตักทรายอันนี้ที่เกาหลังใช่ไหม
ไม่ใช่
เรียกอะไร
ที่ขุดทราย
ที่ขุดทราย เดี๋ยวไปสนุกกันโอเคไหม เอาละฮะตอนนี้ถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เล่นตามภาษาเด็กนะฮะก็มีที่ตักทรงที่ตักทรายนะครับ ดู นะ ที่ตักทรายนะแล้วก็นี่เดียวนะที่ไม่ต้องมาเช่าทะเลก็คือการ มาซื้อถุงยาง
ห่วงยาง
ถุงยาง
ห่วงยาง
อ๋อแต่ถ้าเป็นผมนะผมมาเช่าเขาดีกว่าไม่ ต้องซื้อไม่ต้องมานั่งเป่าด้วย ไม่ได้ ห่วงยางฟ้าเลยนะ ฮะ ตักที่ไหนอ่ะ วันนี้เล่นน้ำทะเลสนุกไหมคะลูกเพชรขา
สนุกค่ะ สนุกที่สุดในโลกเลย
หลังจากเล่นน้ำทะเลแล้วนะถ้ามาบางแสนเนี่ยป๊าป๊าจะพาไปดูลิง พาไปดูลิงต้องไปขึ้นเขาสามแล้วเขาสามเลยลูกเขา
3 6 โลก
สามอะไรวะ สามมุกพูดใหม่
3 มุก
ลิงอยู่บนเขาสาม
มุก
มาเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูลิงนะจ๊ะลิงทำหน้าไง จิกเกียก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 ร้องด้วยร้องไงร้องไง
จะเกียกจะเกียก
จิกเกียกจิกเกียกเลยเหรอโอเค ไปดูลิงกัน
นี่ลิงตัวใหญ่มาแล้วพ่อลิง
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
พ่อลิงพ่อลิง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไป
พ่อลิงพ่อลิงพ่อลิงกลัว
แม่งขู่อย่างนี้เลยลูกเพชรลิงที่เขาสามมุกเนี่ยเขาไม่กินแล้วไม่กินกล้วยกันแล้วนะลูกเพชรนะกินอะไรลูกเพชร กินอะไร
กินมะม่วง
กินมะม่วง ลูกเพชร ลิงอยู่ข้างบนน่ะลิงอยู่บนหลังคากลัวปะ กลัวไหม
เกลือ
กลัวเหรอ ลิงเขาไม่กินกล้วยแล้วลิงกินอะไรนะ
มะม่วง
กินมะม่วง เดี๋ยวเราเอา มะม่วงให้ลิงกินนะ โอเคปะ
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หมดอีก
โอเค บ๊ายบาย ไอ้เหี้ยตกใจเลย
<laughs>
อย่างงี้ใส่เลย
นี่มันปอกเป็นด้วยอ่ะ
ไม่ได้นะครับเราต้องปิดกระจกไว้ก่อนเพื่อ กันพลาดนะเขาบอกว่าไว้ใจไม่ได้นะเห็นไหมลูกเพชรลิงเขารักกันไหมรักกันไหมคะ รักไหมรัก รักกันพ่อแม่ลูกใช่ไหม นะเยอะไหมที่นี่ที่เขาสามมุกลิงเยอะไหมคะลูก
เยอะมา
เยอะมากเห็นแล้วรู้สึกยังไงดีใจไหมดีใจไหม
ก ว้าว
กลัวมันทำมันขู่เพชรยังไงมันขู่เพชรยังไงไหนเพชรขู่ป๋าให้ดูหน่อยดิขู่ไง วิแลบลิ้นด้วยเหรอมันแลบลิ้นวิมันแลบลิ้นกันด้วยเหรอหลังจากที่ให้อาหารลิงแล้วนะฮะมาที่นี่เขาสามมุกนะฮะแนะนำร้านอาหารอยู่หนึ่งร้านนะฮะชื่อร้านอาหารว่าวังมุกร้านอาหารอร่อยมากผมมากินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ นะทุกวันนี้ร้านเขาก็ยังอยู่ นะฮะวันนี้ก็จะพาลูกเพชรไปกินไปร้านอาหารต้องสั่งอะไรลูกเพชร
ข้าวผัด
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะเรา 3-4 คนพ่อแม่ลูกนะครับ จะสั่งอะไรกันกินนะฮะ ร้านนี้นะใครมาแถวนี้นะ ต้องมาให้ได้เลยครับ ชื่อว่าร้านอาหารวังอะไร วังมุก
ฟัง
ไปนะฮะไปดูร้านอาหารกัน ร้อนไหม ร้อนป่ะ
สามารถครับ
กัด โอ้โหอิ่มแล้วลูกเพชรอิ่มยัง อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วโอ้โหกินเรียบเลย ทำอะไรตอนนี้
น้ำบีบ
ฮะ เดี๋ยวขึ้นรถหลับไหมเนี่ย จะหลับไหม หลับไม่หลับ อิ่มไหมอิ่มอิ่มเปล่า อิ่มไหมอิ่ม
ยังเลย
อิ่มยังเลยสนุกไหมวันนี้ โอเคสนุกไหมครับวันนี้
อิ่มจังตังอยู่ครบ
วันนี้สนุกไหมคะลูกเพชรขา
สนุกค่ะ
สนุกมากๆเลยวันนี้เราไปไหนกันบ้าง ไปทะเล
เย้
ไปให้อาหารอะไร
ไปหาลิง
ไปให้อาหารลิงนะ แล้วครั้งหน้านะ ลูกเพชรจะพาไปเที่ยวไหนนะฝากติดตามด้วยนะกับช่องตุ้มเม้งลุงป้อมยามบายลูกเพชรซี่ <laughs> อย่าลืมกดอะไรอย่าลืมกดอะไร
กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอา